Gemeinderat vorhanden war.
Ehrenpreis
Dr. Fuchs, Herr Antel kommt etwas später.
โอ้ต้องหยิบมาข้างๆนะ
Eigener Sache sagen. Die Bürgeraktion Schönblick,
รสชาติแบบว่า
konstituiert hat und hinter dem 200 Bürger
ใครที่อยากชอบกินสะเดาอะเนาะเนี่ยขมนิดๆแล้วก็เคี้ยวแล้วกลิ่นเหมือนสะเดายังไงอย่างนั้นเลย
in dem Maß, wie das jetzt geschieht, ohne Ihren Entschluss, meine Damen und Herren, sich solidarisch
มีประโยชน์ด้วยนะ เอาแล้วประโยชน์อยู่ไหน
Pläne der anderen Partner
เดี๋ยวมาอ่านให้ฟัง
diskutiert wurde. Wurde ganz blau wieder
อร่อย ดอกก็สวยมากเลย
Gemeinderats zu richten. Vielleicht zuerst die Dame da vorne.
ขมนะบอกไว้ก่อนแบบขมไม่มาก ขมเหมือนสะเดาอ่ะ แวะเก็บสะเดา <laughs> ก็ชื่อ Ehrenpreis นะรางวัลแห่งเกียรติยศ เก็บกินได้เลยเด้อนี่ขมนิดๆกลิ่นสะเดาเลยแหละ อุ้ย Ehrenpreis ทั้งนั้นเลยอะสวยมากๆ
Kann ich erkennen. Da kommt dann wieder die
สวัสดีค่ะคุณนก
rübergegangen bin.
งามมากค่ะ Ehrenpreis นะคะ รางวัลแห่งเกียรติยศ กินได้นะคะเขามีรสขม นิดๆแล้วก็กลิ่นเหมือนสะเดาเลยนะคะ แล้วพกชากับสเปรย์มาด้วยนะคะ อันนี้คืออัน กระถิน ฝรั่งโอ้ยขอโทษค่ะเด็ดมาแล้วไม่เห็นว่ามีมดอยู่ เนี่ยค่ะ กินได้ด้วยนะอร่อย หวานๆนิดๆอันเนี้ยเขาจะหวานๆเนี่ยค่ะไอ้กระถินฝรั่ง โอ้ยหล่น <laughs> ขังควางคุไปใส่ฝอ เดี๋ยวจะมาพากินดอกไม้ค่ะ กินผักกระถินฝรั่งค่ะ เอาหยุดไม่ได้อีก อันนี้นะคะ คือกระถินฝรั่งนะคะ เขาจะมีรสหวานมดจะชอบเห็นไหมอันนี้มัน ยังอ่อนๆอยู่มดเต็มเลยนะ ก็มีความหวานนะ กินสดๆได้เลย ก็ไม่หวานมากหรอกจักรวาลบอกว่าโอ๊ยแต่บอกหวานฉันบอกไม่เห็นหวานเลย กินสดๆได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ Ehrenpreis นะคะเขามีความขมนะคะ ขมนิดๆแล้วก็มีกลิ่นเหมือน สะเดาเลยนะคะ กินได้เลยนะ มีประโยชน์ด้วย นะคะ ประโยชน์เอาไปลงไว้ในเพจแล้วนะคะ เพจนพเก้าซ้ายปลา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  งามมากๆเลย งามงามงามเก็บไปสักกำหนึ่ง แต่ว่าต้องไปเก็บในตรงนี้มันใกล้ทางเดินไปอีกก็น่าจะมีนะคะ อันนี้เขามีรสเปรี้ยวนะซะว่าอัมฝากออกดอกแล้ว ดอกก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่แต่ใบเขาจะเปรี้ยวนะคะเนี่ยค่ะ นี่ได้เลยนะคะ หวานขมเปรี้ยวสามรสด้วยอยู่ในกำเดียวกัน เนี่ยค่ะ อันนี้เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ อันนี้หวานอันนี้ขมนะกินแล้วเด้ออยู่ในกำเดียวกัน อร่อยมากๆอ่ะ อร่อยจริงๆนี่หยุด